ไปดูการติดตั้งกันเลยครับ อ่ะนี่นะครับผม อ่า ไอ้ขาตัวเนี้ยมันจะมีขาตัวนี้กับกล่องเนี่ยอันนี้กล่อง นะครับผมอันนี้กล่องอ่าครับกล่องตัวเนี้ย กล่องเสริมยกขึ้นมาไอ้ขาตัวนี้ขาขยับให้มันเข้ามาด้านในอ่ะเราจะใส่ขาตัวนี้ก่อนขาตัวนี้จะอยู่ฝั่งนี้ ช่างเจมจะทำเครื่องหมายที่หัวตรงนี้ไว้เห็นไหมครับหัวตรงเนี้ยอ่าหัวตรงเนี้ย มันจะชี้ไปทางด้านเบาะด้านแคปเนี่ยผมคว่ำเบาะลงอ่ะคว่ำเบาะลง รูนี้กับรูนี้อ่าครับมันจะพอดีเลยเนี่ยครับรูนี้กับรูนี้เอาทำมาพอดีเลยยืดออกมาให้ได้ระยะอ่าครับ อ่าระยะระยะที่เข้ากระฐานของตัวดราก้อนไออ่าโอเค มาใส่ตัวนี้ก่อนมา ใช้น็อตใช้น็อตนิ้วครับน็อตนิ้วใส่ก่อน ลองแหวนเลยนะครับ อ่าใส่เข้าไปก่อนน็อตนิ้ว อะไรวะมันจะใช้ก็หาย ไอเนี้ย นี่ครับ ความอยากเท่ครับ อยากเท่ เกือบสองวันนะครับ ขันเข้าไปเลย ประแจ หัวนี่เป็นเบอร์สิบสองนะครับด้านตัวเมียเป็นเบอร์สิบสาม ขันเข้าไปก่อน อันนี้ก็ขันก่อนนะครับ ใส่แหวนด้วยนะ ลืมใส่แหวนด้วย ขันไปเลยครับผม นี่จับ สิบสาม ให้แน่นเลย โอเค อ่าครับใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้อ่าเห็นไหมครับ รูจะอยู่นี่อ่าระยะคือขาตรงเนี้ยมันจะได้กันละอ่าทีนี้ แล้วก็ใส่ขาสไลด์อ่าตัวนี้ขาสไลด์ที่เป็นด้านหน้าตัวงอนี่อยู่ด้านหน้าด้านหน้าก็คือเอ่อฝั่งทางเป็นกระจกด้านหน้ารถอ่าตอนนี้คือด้านหลังตัวเป็นแบนจะมีรูตรงนี้อ่าครับรูนี้ กับรูล่างเราต้องสไลด์อ่าตัวนี้เวลาใส่ อ่าเวลาใส่ใช้น็อตนี้น็อตนิ้วเหมือนกัน ไม่ต้องใส่แหวนนะครับไม่ต้องลองแหวนใส่เข้าไปได้เลยนี่ครับ แทงเข้าไปเลยปึ๊บ น่าอยู่ไหนอีก อ่ะนี่ก็แทงเข้าไปได้เลย นี่ครับแล้วก็ใส่แหวนด้านหลังเอา ตัวเมียใส่แหวนด้านหลัง ก็ ไปลองทำกันดูนะครับผม ใช้ดีไม่ดียังไงก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับผมช่างมือใหม่ ก็ ทำเผื่อทุกๆคนนะครับผมมันทำยากติดตั้งยากอยากจะสวย ใช้ตัวนี้ผมว่าโอเคเลย ติดตั้งยาก ถ้าเอาตัวนี้ไปผมว่าโอเคเลยแต่ถ้าไม่มีตัวนี้ผมว่าโอ้โหเอาการเลยแหละ กว่าจะได้ นะ น็อตตัวเมียไปไหนวะ เอา แหวน แหวน แหวนแหวน แหวนใส่ คนเดียวนะครับค่อนข้างลำบากหน่อย ล็อก เอาให้แน่นเลยนะครับนี่ครับ โอ้ติดละบล็อก อ่านี่ครับผมนี่ นะครับน็อตอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับน็อตอยู่ตรงนี้ขยับมันเข้ามา น็อตตรงนี้ขยับเข้ามาอ่ะโอเค ตัวนี้ขาสไลด์ตัวนี้นะครับผมอันนี้ช่างเจมส์เอาสปริงออกแล้วผมยิงสปริงอยู่นี่นี่ครับ ไม่งั้นมันดีดครับเอาสปริงออกก่อนนะครับอย่าลืมตัวนี้ก็เหมือนกัน อ่าทีนี้ใช้ตัวนี้ก้อนตัวนี้ลอง อ่านี่ใส่ใส่น็อตไปแล้วครับ ใช้ก้อนตัวนี้ลองนะครับแบบนี้นะ เสียบเข้าไปเลยให้น็อตทะลุแบบนี้นะครับนี่น็อตทะลุแบบนี้แล้วก็เอาใส่นี้รูนี้กับรูล่างนี้อ่ะ เดี๋ยวใส่ตัวบนก่อน แล้วก็เหมือนเดิมครับแหวน ใส่เข้าไป เอาน็อต เอาไหนวะ ขันตึงไว้ก่อนแล้วก็อีกตัวหนึ่งใส่ ก็ต้องชักนะครับดันขึ้น อ่านี่ครับเห็นไหมครับ ดันขึ้นดันขึ้น แล้วก็แหย่รูเข้าไปนี่ไม่ต้องใส่แหวนเหมือนเดิมนะครับถ้าใส่แหวนมันจะมันจะชนตรงนี้มันจะสไลด์ไม่ได้ ไม่ต้องมีแหวนเลย แทงเข้าไปอ่าน็อตทะลุแล้วนี่ครับอ่า เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยไหมไหมน็อตทะลุนี่ นี่ครับน็อตทะลุเห็นไหมไม่เห็นไหมนี่เนี่ยเล็กๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยอ่าอ่าโอเคน็อตตัวนี้ตรงนี้เดี๋ยวก็ใส่ขันเลยครับโอเคนะ เดี๋ยวขันก่อน แหวนไปไหนหมดเนี่ย อ่ะโอเคขันแน่นเลยทีนี้ ถ้าความกว้างได้ครับยังไงก็ใส่ได้ครับ เพราะตัวรางพวกนี้มันจะขยับได้หมดอยู่แล้วขยับหน้าขยับหลังหาได้หมดถ้าความกว้างได้ เป๊ะมันขยับได้ไม่มีปัญหาครับใส่ได้หมดแน่นอน นะอันนี้ขันแน่นนะครับอย่าให้แน่นมากนะครับกล่องมันจะบี้ อุปกรณ์ก็ใช้กล่องไปก่อน อันนี้กำลังพัฒนา โอเคครับแน่นละเรียบร้อยนี่ครับ สไลด์นี่ สไลด์ เนี่ยครับเห็นไหมระยะตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันจะต้องหุบเข้ามานะครับ เห็นไหมครับมันจะต้องหุบเข้ามาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยระยะเก่ามันอยู่นี้ นี่ระยะใหม่หุบเข้ามาอย่างนี้ อันเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับแล้วก็ใส่สปริง สปริงสปริงสปริง ดันขึ้น ดันตัวนี้ขึ้น สปริงก็ใส่ โอเคเรียบร้อย นี่ครับไหนระวังมันดีดนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมถ้าถ้าไอ้สปริงออกอะมือขาดนะลูกพี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ยโอ้โหพูดเล่นพูดเล่น อ่ะ นี่นี่เห็นไหมครับรูรูเนี่ยครับอ่ะ นี่ก็ คลิปติดตั้งนะ เดี๋ยวคลิปติดตั้งเกมถ่ายคลิปติดตั้งตอนติดตั้งเสร็จให้ดูนะครับเนาะว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ ครับ บอกมันจะมีความสูงความเตี้ยยังไง ระยะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูนี่ตอนคลิปตอนติดตั้งให้ดูเนาะ คลิปการขับขี่ด้วยเนาะโอเคได้ครับ โอเคครับผม ครับ นี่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  ถ่ายด้านข้างนี้ถ่ายด้านข้างนี้ ข้างนี้มันจะยกสูงไหมครับมันจะยกสูงลอยมันจะยกสูงของเก่ามันจะของเก่ามันจะเตี้ยอย่างนี้ แต่ฝั่งนู้นมันจะเตี้ยอ่าฝั่งนี้มันจะสูง เขาบอกมันไม่เท่ากัน ไปดูคลิปตอนที่ผม ถ่ายในรถให้ดูว่าติดตั้งยังไงโอเคครับผม